สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันนี้นะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด วันเสาร์ยี่สิบเจ็ดครับ สองห้าหกเจ็ด กรกฎาคม บรรยากาศยามเช้าๆครับประมาณสองโมงครึ่งครับของวันที่ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด มาใส่ปุ๋ยกข เขากขสิบห้าครับพี่น้อง หลังจาก ทำการตัดไปเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วครับ หลังจากตัดปุ๊บฝนก็ตกลงมาเป็นพายุเข้านะครับช่วงนั้นแหละ มีน้ำนะครับวันนี้ ถือว่า ตัดถือช่วงถือหยังอยู่ครับ แต่หมอจอยอยากหักเลยตัดแล้วฝนตกลงมาใส่ เฟื่องกับเปื่อยปลายมันนะครับเปื่อยแล้วก็ จมลงหายน้ำน้ำนะครับแล้วก็เหลือแต่เข่าขึ้นมาครับวันนี้ ก็ได้เวลาหว่านปุ๋ยแล้วครับรอบแรก สูตรสิบแปดสี่ห้า ใส่หลายยี่ห้ออยู่ครับมื้อนี้เป็นเป็นของ แม็กซี่ แม็กซี่ของเครือเดียวกันกับ ท็อปวันนะครับเอามาลองมันครับมันก็บ่แพงมันใด เลย อยากเอามาใส่เบิ่งปีแรกครับสิลองใส่ของเจ้านี้ ทุกครั้งก็ใส่พวก มาตรฐานทั่วไปเนาะครับก็เป็น กระต่ายเนี่ยหัววัวคันไถเนี่ยครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเขามันก็บ่ได้ลบบ่ได้ น่าเกลียดอิหยังครับก็เลยเอาปุ๋ย มาตรฐานนะครับมาใส่เอายี่ห้อถูกๆก็บ่กล้าใส่ พอกระเทินได้ลงทุนก็ลงทุนแต่เนี่ยครับ ถุงอยู่ประมาณถุงหนึงก็ประมาณเจ็ดร้อยสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบครับประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็ แบกปุ๋ยมากับ มาเซาไม่แห้งครับ แบกมันไกล ประมาณ สามสี่ร้อย เมตรได้อยู่ครับจากปากทางมา พอดีมากินข้าวครับแล้วก็ เตรียมตัวลงหว่านครับนี่ แบกแล้วทั้งเบิดหาถุงวาครับแบกผู้เดียว ไกลน้ำ น้ำหลายงานนี่หลายกว่าหมู่เลยครับเลิกน้ำย่างลุยน้ำยากเนี่ย เดี๋ยวไปข้างเทิงครับสิไปหว่านข้างเทิงเท้า ถ่ายคลิปก็มันก็บ่แม่นว่าถ่าย เพื่อ ยอดเพื่อหยังอย่างเดียวนะครับ มันเป็นการ เตือนความจำเรานำว่าเออช่วงมื้อวันที่เท่านั้นเท่านี้ข้าวเราอยู่ระดับนี้ มื้อหลังเรามาเปิดเบิ่งครับ มันก็สิได้เห็นความแตกต่าง ประโยชน์อย่างหนึ่งมันก็คือได้เก็บไว้นะครับได้เก็บไว้บันทึกไว้ถ้าเบิ่งนะครับ ยามเรามาเบิ่งย้อนหลังเราก็รู้ว่าเออข้าวเรา มันก็สิประมาณนี้จั่งซี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นของ คู่ดินครับสิบแปดสี่ห้าเหมือนกันครับ ใส่ใส่สามยี่ห้อครับมันนี่ ข้างเทิงก็จะเป็น ปากงางครับ นกปากห่างครับ ข้างบน ถุงเหลืองๆ ข้างบนก็จะ สิบแปดสี่ห้าเหมือนกัน สูตรเดียวกันเบิดครับแต่คนละยี่ห้อ ลองเบิ่งนะครับว่า สิได้รู้นำครับว่า ยี่ห้อใดเจ้าใด เขียว สม่ำเสมอหรือเขียวดนเขียวมาตรฐานกว่ากันจั่งซี้ มันก็บ่แม่นเป็นตัวชี้วัดดอกครับ เพราะว่า ปัจจัยมันก็มีหลายอย่าง ปัจจัยที่จะทำให้มันเขียวไม่เขียวมันก็อยู่ที่ว่าดินนำ ดินซุ่มน้ำบ่ดินมีน้ำบ่น้ำหลายบ่ จังหวะในการใส่แต่ละคนก็หว่านหนาหว่านบางบ่ส่ำกัน นั่นครับ ปากห่างสิบแปดสี่ห้าเนี่ยผมจะรับผิดชอบงานนี้งาน งานเดียวครับงานเทิงสุดนี่ สิหว่านงานนี้ก่อนครับ ผู้เดียว แบกไปไกลแล้วเมื่อย ขอหว่านงานไกลๆนะครับ ครับบางคนก็ยังได้ตัดข้าวอยู่ก็มี เพราะว่าเขาอาจจะเลทเป็นวันอาทิตย์หน้าจั่งซี้นะครับ จังหวะของแต่ละคนมันบ่คือกัน ความว่างความพร้อมนำอีกปัจจัยหนึ่งก็ ผู้ลางคนเขาเจ้าเขาอาจจะรอ นโยบายของรัฐเนาะครับเนาะที่ว่าปุ๋ยคนละครึ่งน่ะ แต่บ่รู้ว่า มันสิ ออกมาในรูปแบบใดแล้วก็ ทันใช้กับชาวไร่ชาวนาเราบ่ครับ เขาก็เลย อ่าบางคนอาจจะ รอตัวนั้นนะครับ เขาเจ้าผู้ใดที่มีนาหลายๆ แล้วก็มีเงินสำรองจั่งซี้นะครับ เพราะว่าการออกปุ๋ย มันก็ต้องมีเงินจ่ายก่อนนะครับครึ่งหนึ่งเราจั่งสิได้ปุ๋ยมาแม่นบ่ล่ะ มันก็ ผู้ใดเขาบ่บ่ว่าอั่นท่าจั่งหมู่ผมนี่ก็บ่มีเวลาแล้วครับสิไปท่า พอมีทุนแหน่ก็ซื้อมาไว้ครับเทื่อละห้าหกถุงเจ็ดถุงจั่งซี้นะครับ ไปขนมาไว้แล้วก็ถึงเวลาวันว่างเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด หลายหลายมื้อจั่งนี้อาทิตย์นี้ก็หยุดสามมื้อจั่งซี้นะครับ ก็ต้องเคลียร์ให้มันแล้วครับ ในขณะเดียวกัน ฝนก็ถ้าเกิดฝนทิ้งช่วงช่วงอีกจักสองอาทิตย์เนี่ยน้ำก็แห้งหายเลยครับเนี่ยเริ่มบกแหน่แล้วเด้อครับเนี่ย มันก็จะหว่านบ่ทันแม่นบ่ล่ะ ปัจจัยมันหลายอย่างชาวไร่ชาวนาเราครับ บ่แม่นว่าอยู่อยู่อยากเฮ็ดให้มันดี perfect ให้มัน เลิศหรู คือนาพวกเขาเจ้าที่ มีน้ำมีหยังเพียงพอหรือว่ามีระบบชลประทานดีๆครับมันมันบ่ได้ดอกครับแถวนี้คืออาศัยน้ำจากฟ้าอย่างเดียว ต้องรอเบิ่ง มาตรการของรัฐนำครับ ผู้ลางคนเขาก็เลยชะลอเนี่ยครับ เขาเจ้าอาจจะว่ามีทุนอยู่หมื่นหนึ่งจั่งซี้รัฐออกให้อีกหมื่นหนึ่งซี้เนาะครับเขาก็ได้ละ ประมาณยี่สิบถุงแม่นบ่ล่ะครับ ก็ประหยัดเงินเขาไปได้อีกครึ่งหนึ่งจากเขาที่ซื้อสองหมื่นเขาก็จ่ายแค่หมื่นเดียว มันก็ประหยัด ถ้าเป็นมาตรการของรัฐออกมา ผมน่าจะไปเอารอบสองครับน่าจะเป็นปุ๋ยรอบสองอันใดนะครับ อันใดนำเขานะ หรือว่าคันมาตรการของรัฐผ่านก็สิได้ไปเอารอบสอง มาเตรียมไว้ครับ ตอนรอบแรกนี่คือลงทุนของเจ้าของร้อยเปอร์เซ็นต์ไปก่อนครับ บ่ต้องเอาห้าสิบห้าสิบดอก มันก็บ่มีรูปแบบตายตัวดอก วิธีการทำนาวิถีชีวิตของการทำนาครับปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยคือเก่าครับ ตามปีตาม วันเวลาที่มันพาไปครับ สิไปยึดแบบแต่เก่าที่กี้โบราณเพิ่นมาเฮ็ดมามันบ่ได้ร้อยดอกร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกครับ เขาเจ้าซุคนบางคนเนี่ย ตัดข้าวหลังผมเขาก็ยังหว่านปุ๋ยก่อนผมก็มีเยอะแยะนะครับ ตอนนี้ก็เขียวชอุ่มเต็มเลยครับเพราะว่าถูกปุ๋ย ใบออกแหล่ๆเลยแบบออกสีฟ้าๆแก่ๆนะครับ เขาเจ้าก็ได้ยินเสียงพ่นอยู่ครับนั่น พ่นหว่านปุ๋ย กับ อีกฝั่งหนึ่งฝากหนึ่งข้างๆ ได้ยินเสียงตัดหญ้าไอ้ตัดข้าวครับ เสียงลากตืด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 ยาวๆนะครับแม่นเลย ตัดข้าว ครับโอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับผม เดี๋ยวเวลา ลงหว่านปุ๋ยแล้วครับ สองถุงครับ สองถุงแบ่งก็คือถุงหนึ่งนั่นแหละครับงานหนึ่งงานนี้ประมาณไร่กว่าๆครับ งานที่ผมจะรับผิดชอบนี่ ครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้มีโชคมี ลาภ ขอให้มีความสุขหลายๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม